สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียก้าวสอนบาร์นะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับเฮียต้องยินดีด้วยนะครับ กับคนที่เห็นคลิปนี้นะฮะ เพียงคุณดูจบภายใน 5 นาทีนะครับ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนทันที เปลี่ยนยังไง เปลี่ยนด้วยวิธีอะไรนะฮะ เดี๋ยววันนี้เฮียก้าวจะพาไปดู และพาไปรู้จักกับสูตรบาคาร่า foxz89 นะครับ ที่อัปเดตล่าสุด 2020 นะฮะ เป็นระบบ AI มีความแม่นนะฮะเขาการันตีเลยว่าความแม่นเนี่ย 99.99% นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะครับว่าที่เขาว่ากันเนี่ยว่า 99.99% เนี่ยมันจริงหรือเปล่านะฮะ โอเค สูตรนี้นะครับ ใช้ได้ทั้ง SA Gaming และ Sexy Baccarat นะฮะ เดี๋ยวเฮียจะมาเริ่มการใช้สูตรกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะ เราต้องเลือกห้องก่อนว่าเราอยากจะเล่นห้องไหนนะครับ เฮียว่าเฮียจะเล่นห้องหนึ่งดีกว่า เพิ่งเปิดเข้ามาเอง โอเค สำหรับห้องนี้นะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยให้จดสูตรตามสถิติที่ออกมาเลยนะครับ Player Player Banker Banker Player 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 Banker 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 เดี๋ยวตานี้นะครับ เราจะลองดูก่อนแล้วกันว่าสูตรเนี่ยมันให้ไปที่ Player 42% นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเชิงกันก่อน ว่าสูตรนี้มันจะแม่นจริงหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวตาหน้าเราจะมาลงเงินกันจริงๆ ดูนะฮะ ตอนนี้เฮียมีเงินทุนอยู่ 5,000 บาทนะครับ เฮียจะได้ 20,000 วันนี้เฮียเลิกเลย ทุน 5,000 นะ ได้ 20,000 เลิกเลย เลิกทันที ช่วงนี้ใครอยู่บ้านนะครับ ติดโควิดก็หารายได้เสริมกับทางนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู ถ้าออกมาแล้วนะครับ นี่ player นะครับ เมื่อกี้ player ออกมาเลย ถ้าเฮียลงตังไปปุ๊บได้ทันทีนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องจดสูตรตาล่าสุดไปก่อนนะ
ทำได้ทำไม่ได้
โอเค แล้วเราขึ้นไปดูสูตรกันตรงนี้นะครับ
ไม่ใส่
ความน่าจะเป็นของสถิติให้ไปที่ banker ครับ เฮียใส่เลย banker 5,000 บาทนะครับ
อันนี้มาจากบาคาร่าสูตรบาคาร่าเอาไปสนใจครอบคลุมนี้แต่ทำเป็นบาคาร่าเอง
มาดู
ถ้าสมมติครอบคลุม
ยังไง banker ยังไง
อย่างเงี้ย
Player ออกมา 2 แต้มครับ banker ออกมา 3 ขย่งนิดนึง
เออก็ได้
4 แต้ม ยังไง banker เรียบร้อยครับ อย่างนี้แดกสิครับ โอ้โห banker ออกมานะฮะ ดูนะครับ สูตรนะครับ พอออกมาแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปจดสูตรต่อเลยนะครับ banker ครับ แล้วเลื่อนขึ้นไปดูครับ ความน่าจะเป็นของสูตรให้ลง player ครับ เฮียจัด player ไปเลยครับ 5,000 บาท
เขียนว่า เพราะว่า
โอเค สำหรับสูตรนี้นะครับใครที่มีทุนน้อยนะครับเฮียแนะนำให้เล่นวันหนึ่ง
ให้ลอง
3-5 ไม้นะ
สี่
ตั้งเป้าของพวกมึงเอาไว้ดีๆว่ามึงอยากได้วันละเท่าไหร่
เปลี่ยน
พอได้แล้วให้หยุดนะครับอย่าเล่นเกินนะเดี๋ยวมันจะ
เดี๋ยวขอเปลี่ยนไปชื่อ
การพนันเนี่ยพวกมึงก็รู้กันอยู่ เล่นไม่รู้จักหยุดมันก็จะเสีย
แล้วเดี๋ยว แค่ลง
Player banker ออกมา
ที่แมน
กงนะฮะ เรียบร้อยสิครับ player 2ไม้ติดนะฮะ ดูนะครับสูตรนี้สุดยอดนะครับ ออกมาแล้วนะจดสูตรพวกมึงอย่าลืมจดสูตรกันนะ2ไม้ติดๆนะ2ไม้ติดๆแล้วนะตอนนี้นะ เอาละเดี๋ยวมาดูนะครับ พอจดสูตรแล้วนะฮะขึ้นไปดูครับความน่าจะเป็นออก banker 63% นะฮะเฮียจัด banker ไปอีก 5,000 บาทครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ banker ยังไงนะฮะ player เปิดมา5แต้มครับ banker แต้มเดียวใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้โหเรียบร้อยสิครับแดกอีกแล้วครับ3ไม้ติดๆนะฮะสุดยอดครับสูตรนี้นะฮะ ออกมาแล้วนะครับทุกคนอย่าลืมจดสูตรนะครับอย่าลืมจดสูตรนะ โอเค นี่นะครับตอนนี้ทุนเฮียขึ้นมา 17,722 บาท27 บาทแล้วนะฮะอีกไม้หนึ่งครบ 20,000 เฮียเลิกเลยเลิกทันทีนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับพอจดสูตรแล้วเนี่ยความน่าจะเป็นให้ออกไปที่ player 69% อ่ะเฮียกดไม่ทันละไม่เป็นไรตานี้ข้ามไปก่อนนะฮะ นี่นะครับสำหรับใครที่อยู่บ้านนะฮะใครอยากหารายได้เสริมแบบนี้นะครับมีเงินกองอยู่หน้าจออย่างนี้นะฮะ เฮียแนะนำเลยนะให้ไปสมัคร สูตรบาคาร่าของ foxz89 นะฮะ
พิมพ์ให้ก็ได้นะตรง
เรียบร้อยสิครับแดกอีกแล้วฮะ โอ้ถ้าเฮียลงตานี้ไปนี่ครบ 20,000 พอดีเลยนะ โอ้โหสุดยอดนะครับสูตรอันนี้เขาการันตี 99% เลยนะฮะ จดสูตรครับแล้วเลื่อนขึ้นไปดูว่าความน่าจะเป็นออก banker เฮียก็จะใส่ banker ไป 5,000 บาทฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะว่า banker ออกยังไง เดี๋ยวจะเปิดไพ่ให้พวกมึงดูเห็นกันเลยนะฮะว่าเฮียไม่มีการตัดต่ออะไรนะครับ มาดูฮะ
มาออก
player โอ้โห player ป๊อกเก้าไอสัตว์ ยังไง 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 ชนมา ชนมา โอ้โหมึงถูจนเลขออกหมดแล้วอีหา
อืม
โอเคตานี้โดนแดกนะครับไม่เป็นไรครับ การพนันยังมีได้มีเสียนะครับเราก็ขึ้นไปจดสูตรตามปกตินะฮะ ออก player เลื่อนขึ้นไปดูความน่าจะเป็นนะครับว่าออกอะไร ตานี้สูตรให้ออกไปที่ banker นะครับเฮียจะใส่ไปที่ banker 5,000 บาทฮะ อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะสูตรแบบนี้ความแม่นการันตี 99% foxz89 ครับจำตัวนี้เอาไว้ฮะ หรือว่าทักแชทเฮียมานะทักแชท Facebook เฮียมานะเฮียก้าวสอนบาร์นะครับทักแชทมาได้เลยนะเรียบร้อยครับ7แต้มครับแดกอีกแล้วครับ แดกอีกแล้วครับ โอ้โหตอนนี้ทุนเฮียขึ้นมา 17,477 บาทนะครับเราขาดอีกแค่ไม้เดียวเราจะเลิกทันทีนะครับ ลงทุน 5,000 บาทได้เงินมา 15,000 20,000 บาทต่อวันเลิกละ มึงทำงานทั้งเดือนมึงยังไม่ได้กันขนาดนี้เลยนะฮะอันนี้เงินเนี่ยหาเพียงแค่5นาทีเท่านั้นเอง จดสูตรฮะแล้วเลื่อนขึ้นไปดูครับ ให้ออก player ครับ 5,000 บาทเฮียจัดไปต่อครับ อย่าลืมนะครับอีกไม้หนึ่งเราหยุดเลยนะฮะเราจะมาดูกันว่า ตานี้ จะให้หยุดหรือว่าจะให้ไปต่อ player เปิดมาป๊อก8ครับเรียบร้อย1แต้มครับ banker แดกแล้วครับสุดยอดฮะสูตรนี้ สุดยอดครับการันตี 99% นะฮะ โอเคเดี๋ยวเฮียได้เงินแล้วก็จะไปถอนนะครับที่เว็บนี้นะฮะสำหรับใครที่อยาก ได้สูตรนี้นะทักแชทมาหาเฮียเลยเดี๋ยวเฮียแนะนำให้เลยมึงลงทุนกันวันละ500 1,000 บาทหรือใครจะลง300ก็ได้เฮียการันตีว่าจะได้เงินรายได้เสริมแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเฮียมารีวิวให้ดูว่าสูตร ระบบที่อัปเดตใหม่ล่าสุดมีความแม่นการันตี 99% สุดยอดครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะฮะ